เอาหน้าดินนะครับที่เปิดออก ปกคลุมไว้สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยนะครับกับผมอินทผลัม in thailand นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาใส่ปุ๋ย สองสูตรรวมกันนะครับ เพื่อฟื้นฟูต้นอินทผลัมนะครับ หลังจากที่เก็บเกี่ยวหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมในช่วงเดือน กันยายนนะครับ ว่าจะใส่สูตรไหนดีนะครับ ในช่วงเดือนกันยายนนะครับท่านผู้ชมนะครับเพื่อ สะสมอาหารให้ต้นนะครับให้ต้นอินทผลัม เพื่อ ออกจันทร์นะครับในปีหน้าเพื่อให้จันทร์นั้นสมบูรณ์นะครับผสมติดง่ายนะครับลูกโตนะครับ ต้นนี้ก็มีปัญหานะครับ ในช่วงเดือนที่แล้วนะครับ ร่วงนะครับร่วง แรกนะครับเข้าเจาะที่โคนยอดนะครับ ก็อาจจะมีปัญหานะครับในช่วง แทงจันทร์นะครับ ในปีหน้านะครับก็ต้องเร่งนะครับ เร่ง ให้ธาตุอาหารนะครับ ก็เก็บหมดแล้วนะครับก็เหลือแต่กระดาษเปล่านะครับ กระดาษเปล่านะครับ นะครับ อาจจะมีติดบ้างนะครับเล็กน้อยนะครับ ก็เป็นสายพันธุ์เบรมนะครับพอเยื่อนะครับ ก็จะมีปัญหาในช่วง หน้าฝนนะครับที่ ฝนตกทุกวันนะครับก็จะมีลูกแตกแล้วก็ร่วงนะครับ ก็ต้องเร่งนะครับในการ ให้ธาตุอาหารของพืชนะครับ สูตรนะครับปุ๋ย ที่จะ มาใส่ในวันนี้นะครับ ก็เป็นสูตรผสมเช่นเคยนะครับแต่ เป็นสูตรผสมที่แตกต่างกันนะครับ นะครับ ในแต่ละเดือนแต่ละเดือนไปนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะเน้นที่ใบก่อนนะครับในช่วงเดือนกันยานะครับ กันยานะครับวันนี้เป็นสูตร แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับ แปด ยี่สิบสี่นะครับ นี่เป็นสูตร สิบหก สิบหก สิบหกนะครับสูตรเสมอนั่นเองนะครับ ก็จะมาเทนะครับเทรวมกันนะครับ ครึ่งต่อครึ่งคือห้าสิบ ห้าสิบนะครับหรือว่า หนึ่งต่อหนึ่งส่วนนะครับ ในการใส่ปุ๋ยในช่วงเดือน กันยานะครับเราก็เทรวมกันนะครับ ก็เข้าให้เข้ากันนะครับ สูตรแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับหนึ่งส่วนนะครับแล้วก็สูตร สิบหก สิบหก หนึ่งส่วนนะครับคือหนึ่งต่อหนึ่งหรือห้าสิบ ห้าสิบนะครับ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือครึ่งต่อครึ่งนะครับ ครับก็จะใส่นะครับรอบๆโคนต้นนะครับถ้ามีหญ้าขึ้นนะครับ ก็ควร เอาหญ้าออกนะครับ ในรอบๆโคนต้นนะครับท่านผู้ชมก่อนที่เราจะใส่ปุ๋ยสูตรนี้แล้วก็เปิด หน้าดินนะครับ เปิดหน้าดินเล็กน้อยนะครับ กับก่อนนี้ก็น้ำท่วมนะครับรอบๆโคนต้นนะครับน้ำลด เราก็เริ่มใส่ปุ๋ยได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ เอาหน้าดินนะครับที่เปิดออก ปกคลุมไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับในการ ใส่ปุ๋ยหน้าดินนะครับ รอบๆโคนลำต้นของอินทผลัมนะครับ ที่ต้นอายุหก ปีเศษๆนะครับ หกปีเจ็ดปีนะครับสำหรับต้นนี้นะครับซึ่งมีหน่ออยู่ สองหน่อนะครับแล้วก็ ในปีนี้นะครับต้นปีนะครับ จันทร์ก็ออกที่หน่อด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ในช่วงหน้าฝนนะครับ ปุ๋ยนะครับ ก็จะละลายเร็วนะครับบางสูตรก็จะระเหยไปในอากาศ เร็วกว่านะครับเร็วกว่าบางสูตรนะครับ หน้าฝนก็จะละลายเร็วแล้วก็ซึม ลงในหน้าดินเร็วเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ดินมีความชื้นสูงนะครับ ครับก่อนหน้านี้ก็มีน้ำท่วมขังนะครับ ก็ประมาณสัก สองสามวันนะครับ เม็ดปุ๋ยก็จะหายไปนะครับ นะครับ ซึมลงดินบ้างนะครับแล้วก็ บางส่วนนะครับก็ระเหยไปในอากาศบ้างนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องเร่งนะครับในช่วงนี้นะครับหลังจากที่เก็บเกี่ยวนะครับ ในแต่ละเดือนนะครับ ในช่วงแรกเราก็เน้นที่ใบก่อนนะครับ เน้นที่ใบก่อนนะครับ เน้นสูตรตัวแรกเยอะๆหน่อยนะครับ หรือว่าใช้สูตรเสมอไปนะครับผสมกับ สูตร แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่หรือว่าสูตรอื่นๆนะครับที่ตัวกลาง กับตัวท้ายนะครับเลข ตอนตัวท้ายนะครับเยอะหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะครับเพื่อสะสมอาหารนะครับ ให้ต้นให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับก่อนที่จะออกออกดอกแทงจันทร์ ในต้นปีหน้านะครับ ต้นนี้ก็มีปัญหาด้วงนะครับด้วงเข้า ยอดนะครับด้วงแรกนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ท่านผู้ชมก็ นำไปปรับใช้ได้นะครับในการ ฟื้นฟูต้นอินทผลัมหลังจากที่เก็บเกี่ยวนะครับเพื่อสะสมอาหารให้ต้นนะครับ เพื่อให้ออกจันทร์ในต้นปีหน้านั้นสมบูรณ์ที่สุดนะครับ แล้วก็ผสมติดง่ายนะครับแล้วก็จะทำให้ลูกโต นะครับ สมบูรณ์ดีนะครับรสชาติดีด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณการติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ ก็